สวัสดีค่ะคุณผู้ชมวันนี้ก็มาพบกับเกดอีกแล้วนะคะ วันนี้เกดก็มาพร้อมกับของรางวัลนี่เลยนะคะเป็นกระเป๋าเกรดพรีเมียมนะคะจากจีนตึงเคเบิลทีวีแล้วก็ G Supermarket ของเรานั่นเองค่ะ วันนี้นะคะเกดจะไปแจกของรางวัลให้กับใครนะคะ ก็อย่าลืมแล้วกันนะคะโปรดติดตามนะคะ แล้วก็วันนี้แน่นอนค่ะผู้โชคดีของเรา รอเราอยู่แล้วนะคะ ตามเกดมาเลยแล้วกันนะคะ และตอนนี้เราก็อยู่กับผู้โชคดีเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่ก่อนอื่นเราไปทำความรู้จักกับเขากันเลยดีกว่าค่ะนะสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คุณพี่แนะนำตัวนิดหนึ่งค่ะ
ค่ะ ชื่อติ๋วค่ะ
พี่ติ๋ว
ติ๋วค่ะ
พี่ติ๋วนะคะ ตอนนี้พี่ติ๋วประกอบอาชีพอะไรบ้างคะ
รับจ้างทั่วไปค่ะ
รับจ้างทั่วไปเลยนะคะช่วงโควิดอย่างนี้พี่ติ๋ว
ค่ะ
มันมีผลกระทบอะไรกับอาชีพของพี่ติ๋วบ้างไหมคะ
ก็มีค่ะ
เช่นยกตัวอย่างให้หน่อย
เช่นเอ่อ ไอ้ขาย ขายของยากหน่อยอะค่ะ
ขายของยากนะคะ
ใช่ค่ะ
ก็คือขายจากลูกค้าเยอะก็กลายเป็นลูก่ค้าน้อยเพราะคนก็ต้องประหยัดกันนะเนาะช่วงนี้นะคะ
ใช ใช่ค่ะ ค่ะ
แล้วก็เอ่อเวลาพี่ติ๋วใช้ชีวิตอะมันมีผลกระทบยังไงบ้าง แล้วพี่ติ๋วมีวิธีการป้องกันตัวเองยังไงบ้างคะ
ก็การใช้ชีวิตก็ปกติอะค่ะ แต่ว่าก็ต้องป้องกันตัวเองมากขึ้นใส่แมส
มากขึ้น อือหือ
แล้วก็เป็นไปได้ก็ไม่ออกไปไหนอะค่ะ
อืมคือถ้าไม่จำเป็นก็คือไม่ออกจากบ้านเลย
ใช่ค่ะ
นะเพราะว่าเราออกไปเราก็ไม่รู้ว่าใครติดไม่ติดบ้างเนาะนะคะก็คือ
ใช่ค่ะ
save ตัวเองดีกว่า โดยการที่
ค่ะ
ไม่ออกจากบ้านเลย
ใช่ค่ะ
นะคะอ่ะอันนี้เดี๋ยวมาถามกันนิดนึงแล้วกันว่าพี่ติ๋วรู้จักเจียนตึงเคเบิลทีวีไหมคะ
รู้จักค่ะ
นี่อยู่ตรงไหนคะ
อยู่ตรงข้าม อือ Golden Place อะค่ะตึกสี่แดง
นี
ๆ อะค่ะ
รั้วสีแดงๆนั่นเองนะคะรั้วของเราเด่นเป็นสง่าเลยค่ะคุณผู้ชมค่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ <chuckles>
วันนี้เราไม่ได้มาสัมภาษณ์พี่ติ๋วแค่มือเปล่านะคะ เรามีของรางวัลมาให้พี่ติ๋วด้วยนี่เลือกเลย
ค่ะ
มีสีชมพูชมพูแล้วก็เหลือง
สีชมพูก็ได้ค่ะ
<laughs> อ่านะคะ
ค่ะ
ก็ขอขอบพระคุณนะคะพี่ติ๋วเป็นอย่างมากเลยนะคะ
ค่ะ
ที่สละเวลามาให้เกดได้ให้สัมภาษณ์นะคะ
ค่ะ
ก็เรียกได้ว่าเรามาถามไถ่สารทุกข์สุขดิบกันนะคะจากจีนตึงเคเบิลทีวีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
และถ้าผู้ชมคนไหนค่ะนะคะ อยากจะเป็นสมาชิกกับเรานะคะสนใจในส่วนของด้านอินเทอร์เน็ต หรือว่าอยากจะมาเป็นพันธมิตรกับจีนตึงเคเบิลทีวีอยากจะให้เราไปสัมภาษณ์หรือว่าโฆษณาอะไรให้นะคะ รวมไปถึงกิจการต่างๆ หรือบริการต่างๆของเราเนี่ยนะคะ ติดต่อเรามาได้เลยกับตามที่อยู่ข้างล่างนี้นะคะ เดี๋ยวเกดขึ้นเอาไว้ให้ด้วยนะคะ ยังไงก็วันนี้เกดกับพี่ติ๋วต้องขออนุญาตร่ำลากันไปก่อนละกันนะคะ เดี๋ยวเทปหน้าเราจะมาเจอกันใหม่ค่ะ แล้วจะเป็นใคร เป็นคุณหรือเปล่า ถ่ายเอาไว้แล้วยังไม่ออกใช่ไหมนะคะอ่ะเดี๋ยวเรามาเจอกันละกันไปลุ้นกันว่าเทปหน้าเราจะเจอใครวันนี้ เราสองคนขออนุญาตร่ำลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ